อเล็ก เขา
ว้าวดูสิ พวกเธอเหมือนหลุดออกมาจากโปสเตอร์หนังเลย วรุณก็มีเลือดออกส่วนเธอก็มีแจ็คเก็ตของเขาคลุมทับ ว่าแต่ว่าไปไหนกันมาล่ะเนี่ย
ฉันขอไปเปลี่ยนชุดก่อนค่ะ
นี่วรุณ ไหนบอกมาสิพาเทวิกาไปที่ไหนมา ถ้าพาไปที่ดีๆ ฉันก็อาจจะประทับใจในสิ่งที่คุณทำก็ได้นะ
<coughs> นายก็ตอบดีๆแล้วกันเธอจะได้ประทับใจจะได้ออกไปจากที่นี่สักทีแล้วเราจะได้รับเงินกัน
เงียบเลย รอฟังก่อน ว่าวรุณจะตอบว่ายังไง
ใช่ค่ะ รอฟัง ว่านายนาจะประทับใจไหมหรือจะของขึ้น
พวกเราไปที่ที่ดีมากพวกเรานำโชคร้าย เจอเรื่องไม่ดีเข้า ผมอายที่จะพูด ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นที่นั่น
แล้วมันเกิดอะไรล่ะ
วรุณ เงียบทำไมบอกมาสิเกิดอะไรขึ้น
เขาเป็นคนเลวครับ
ใครเลว
อเล็ก เขาทำอะไรเหรอ ทำไมต้องของขึ้นเบอร์นั้นด้วย เขาพยายามจะล่วงเกินเทวิกา
อะไรนะ
ทำไมถึงได้พูดถึงผมลับหลังแบบนี้กันล่ะครับ แบบนี้ไม่แมนเลยนะ
เกิดอะไรขึ้นกับคุณ
เปล่านี่ครับ ผมก็แค่พยายามที่จะทำให้แมวป่าเชื่อง แต่แมวป่ามันหงุดหงิดก็เลยข่วนผมเข้า
กล้าได้ยังไงถึงกลับมาที่นี่อีกต้องการอะไร
วรุณนี่นายพูดอะไรออกมารู้ตัวไหม
วรุณ ปล่อยอเล็กซะ
นี่วรุณ ทำไมนายถึงชอบยุ่งกับพี่ชายของเทวิกานักนะ
ไม่มีอะไร เขาเป็นสามีฉัน เขามีสิทธิ์ทำแบบนั้น
เทวิกาอย่าโกหกบอกทุกคนไปเลยว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
คุณพูดเรื่องอะไรคะ มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย พี่ชายของฉันทำอะไร เขาก็แค่อยากใช้เวลาอยู่กับฉันเท่านั้น แค่นั้นเอง
แต่วรุณเป็นคนบอกพวกเราว่าอาเล็กน่ะพยายามล่วงเกินเธอนี่
เปล่านี่ เขาแค่ทำขำๆอะอเล็กแค่อยากอยู่กับฉันหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานาน